ที่ตับใช้เมื่อกี้อะ
เอออันนี้มาเจอปูนักตบ
แล้วแต่ชนิดของสัตว์
แล้วแต่ชนิดของ
ขอของแถมหน่อยนึง
ชนิดก็คือ
ปูนักตบ
อย่างกระปูเนี่ย
รอดูมันปุ๊บหน้าตบแล้ว
จะใช้ลูกปัดได้เฉพาะของกระปู
เราโยนบอลไปโยนแล้วรับโยนแล้วรับปุ๊บ
ใช่ อย่างหมวดหมู่นก
ไป มันมันเอามือรับ
ก็ได้เฉพาะของนก
โย่ นี่โอ้โหแน่นอนมือโกอย่างดี แรง
บอล
แรงแน่นอนแน่นอนเอาดิเอาดิ
มันเหมือนแบบ ไม่มือโกอ่ะ
เดี๋ยวไปใส่ส้มตำจับได้เดี๋ยวไปใส่ส้มตำเองอ่ะ
ปัดออก
จะได้อยู่ในครกหรือไม่ นี่เรียบร้อยไปอยู่ในครกซะดีๆ
อืม
หลุดหรือเปล่าหลุดหรือเปล่า